เคยแบบกำลังชอบใครคนหนึ่งอะแต่มันมีไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเป็นหรือเปล่าแต่เราเคยแบบคิดไปตรงจุดที่แบบว่าเราเริ่มชอบเขาแล้วแต่เรากลัวจังเลยอะไรเงี้ยแม่งอันตรายอะไรเงี้ยก็ไปให้สุดเลยครับ <laughs> สวัสดีครับแฟนๆ Mono Entertain นะครับผม Jom Jager จาก Red Clay นะครับผม จริงความหมายมันมาจากคำเยอรมันนะครับแปลว่า Hunter ด้วยตัวชื่อก็เท่ดีครับก็แต่ว่าตอนที่คิดชื่อก็คิดกันหลายๆคนว่าเราจะใช้ AKA อะไรดีก็นะตอนนั้นคือก็เขามอง character เรามาประมาณนี้ เริ่มจากเรารู้จักกับพี่กวินเจ้าของค่ายอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ตอนอยู่ที่อเมริกาและช่วงที่พี่บุรินทร์เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตได้รู้จักพี่กวินครั้งแรก หลังจากนั้นก็มีการ keep in touch กันมาเรื่อยๆครับจนผมย้ายกลับมาก็โทรกิ้งกิ้งกิ้งกลางกันมาเจอมาแจมกันที่ค่าย จนแบบว่าเรามาทำเพลงกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ถ้าร้องแบบเล่นๆแบบตอนเด็กๆเราน่าจะชอบมาตั้งแต่แบบ10 ขวบอะไรเงี้ยแล้วครับ แต่ว่าเราไม่เคยคิดหรอกว่าเราจะร้องเป็นจริงเป็นจัง จนแบบน่าจะ20 กว่าเลยครับ ไม่กี่ปีมานี้แหละที่เราเริ่มมาร้องเพลงเพราะว่าเราเริ่มเล่นร้านร้องเพลงกลางคืนอะไรอย่างนี้ เริ่มเล่นงานที่มันเป็นอะคูสติกที่มันไม่ได้แบบเน้นเล่นกับวงมาก ก็เลยมีโอกาสได้แบบร้องสลับสลับกับนักร้องที่เขาร้องเป็น vocal อยู่แล้วก็ มาจากตรงนั้นไอ้เรื่อง part ร้องแต่เล่นกีตาร์เนี่ยมันมายาวอยู่แล้ว อย่าให้ผมทำ <laughs> ดีกว่าผมทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ลองไหม ลองไหม
ลองเลยเหรอ
ลองแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ย
ผมว่าขออนุญาตอย่าดีกว่า <laughs> ไม่น่ารอดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะมี งานที่จะลองด้วยกันอยู่ครับจะไปร้องเพลงพี่พัชชาอยู่ใช่ พอแล้วพอพอแล้วจุดๆพอ ความหมายนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราเขียนเลยเราเขียนเนื้อเล่นเล่นอยู่บน feeling ของเราณตอนนั้นเพลงนี้เราเขียนมาหลายปีแล้วครับ ตอนนั้นเหมือนเรา ทำดนตรีขึ้นมาก่อนนึกถึง feeling ตอนที่แบบว่าเคยแบบกำลังชอบใครคนหนึ่งอะแต่มันมีไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเป็นหรือเปล่าแต่เราเคยแบบคิดไปตรงจุดที่แบบว่า เราเริ่มชอบเขาแล้วแต่เรากลัวจังเลยอะไรเงี้ยแม่งอันตรายอะไรเงี้ยไอความรู้สึกที่บอกพอแล้วพอมันเป็นความรู้สึกที่เราบอกตัวเองว่าแบบว่าเฮ้ยพอดีกว่าเดี๋ยว มันจะชักจะลึกเกินไปแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นเป็น feeling ตอนนั้นที่เขียน พอเขียนมาสื่อออกมามันก็ตีความได้หลายแบบครับตีความเป็น ว่าสถานะตอนนั้นมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้หรือเราอยากจะหยุดแค่ตรงนี้ไม่อยากถลำลึกไปกว่านี้หรือความสัมพันธ์มันอาจจะแบบเขามีแฟนแล้วหรือว่าเรามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยตีได้หลายแบบมากเลย ก็ไปให้สุดเลยครับ
อ้าวแต่ว่าแล้วทำไมเราพออ่ะ
ผมจะชอบบอกว่าเวลาเราเริ่มต้องบอกตัวเองว่าพอเนี่ยแสดงว่าเบรกเรามันแตกไปแล้วแหละ <laughs> ตั้งแต่แรก
ถลำไปแล้ว
ใช่มันถลำไปแล้วเราถึงมาบอกตัวเองว่าให้พออะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นเราน่าจะเล่นกับจุดใน MV ด้วยใน MV ถ้าเข้าไปดูก็จะเป็นเกี่ยวกับ ที่ผมเล่นก็จะเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในค่ายเพลงนี่แหละ แล้วก็มีพี่ ที่น่าจะเป็นแบบพี่เจ้าของค่ายอะไรเงี้ยเอาน้องมาฝากน่าจะเป็นแฟนเขาหรืออะไรเงี้ยแต่เราแบบดันไปมองตาเขาแล้วชอบเขาอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนั้น ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดว่าจะได้มาเล่นคือตอนที่ทำเพลงเนี่ยก็คือคิดว่าเราก็คงแบบแค่ทำเพลงเฉยๆ
พระเอก MV ได้เลยใช่ไหม
ใช่ แต่เราก็ปล่อยตามแบบพี่ๆเลยครับพี่ๆเขานำเสนอมาเราก็เต็มที่กับเขาทุกอย่างเชื่อใจอยู่แล้ว ซีนที่ชอบที่สุดเหรอครับ น่าจะเป็นซีนตอนเล่นเปียโนครับตอนที่เล่นเปียโนเนี่ย พี่ออยผู้กำกับก็จะบอกว่าให้เล่นแล้วก็เล่นให้ยิ้มให้หัวเราะไปเลยซึ่งเราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็เลยเล่นเพลงแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ร้องออกไป ในที่เห็น MV กับความจริงที่อยู่เบื้องหลังคือมันคนละเรื่องกันเลย ถ้าพูดถึงท่อนเพลงก็จะไปถึงคำตอบของคำถามที่แล้วคือความดื้อๆก็คือท่อนที่ใส่เข้าไปตอนแรกเลยเพียงแค่คืนเดียวถลำใจไปมากมายขนาดนี้มันก็อาจจะเป็น feel แบบเจอเขาครั้งแรกหรือถ้าตีเป็นแบบ R&B แบบเมืองนอกเลยก็เหมือนแบบการ one night stand ทำให้เราถลำใจไปกับเขาอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็จะเป็นแบบเวอร์ชันดื้อๆหน่อย อาจจะด้วยเราคุยกันไว้ว่าอยากได้เพลงแนว soul กึ่ง R&B นิดนึงเนื้อหาแบบมีความแบบดื้อๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับแบบ เป็นแบบ feel แบบผู้ชายขี้ดื้อนิดนึงแบบว่าแอบชอบใครอะไรเงี้ยครับเพลงนี้จริงๆเขียนมาก็ค่อนข้างสมบูรณ์พอสมควรแล้วก็เลยเราก็เลยเลือกเพลงนี้มาปล่อยเพราะว่าแบบองค์ประกอบ ของแนวเพลงที่อยากนำเสนอก็ค่อนข้างครบถ้วนครับ โหตอนนั้นเราจริงๆเราเล่นดนตรีมาตลอดเลยไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าเราจะมาเป็นศิลปินด้วยซ้ำ เริ่มเขียนเพลงมาตั้งแต่ตอนช่วงม.ปลายแล้วครับ เขียนมาด้วยตาม feel แหละเราตอนนั้นเรา feel รู้สึกยังไงก็เขียนมาอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้ว ตอนที่เขียนเนี่ย เราจะไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเป็นเสียงเราร้องเราชอบนึกถึงแบบเป็นเสียงพี่บุรินทร์พี่ตู่อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงตอนที่อยู่อเมริกาก็เราเล่นกีตาร์ก็จะมีศิลปินไทยมาเล่นกับเราที่ร้านที่เราเล่นหรือมาทัวร์คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับก็มีมาเรื่อยๆเราก็มีโอกาสได้เล่นกับพี่ๆเขาเราก็เลยแบบตอนเขียนเพลงเราก็ชอบนึกจินตนาการเป็นเสียงศิลปินหลายๆคนที่เราชอบอะครับ ครับผมก็ผมเพลงที่ปล่อยไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆลองไปฟังกันนะครับเพลงชื่อว่าพอแล้วพอ Jom Jager นะครับก็ไปดูกันได้เลยที่ Red Clay Official นะครับใน Channel YouTube แล้วก็ Streaming Platform ทุก Streaming Platform เลยครับส่วน Instagram ก็ติดตามได้ครับของ Jom Jager เช่นกันครับ JomJager ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายลูกกล้องให้หน่อย
ครับบ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราสัมผัสมันทำจิตใจฉันเปลี่ยนไปอย่างนี้ หยุดจะพอแล้วพอได้ปล่อยเธอไม่ฉันรักเธอไปวันนี้ คงไม่มีสิทธิ์รักเธอได้โปรดเธอไม่ฉันพอใจไปวันนี้ พอจะมีวิธีไหนให้ฉันหยุดรักทั้งที่ในจิตใจไม่เคยหยุดคิดถึงเธอได้เลยแน่นอน สวัสดีครับผม Jom Jager จาก Red Clay นะครับติดตามสัมภาษณ์ของผมได้ทุกช่องทาง Mono Entertain เลยนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย